ครั้งแรกที่ได้ยินเพลงที่ตัวเองแต่ง โอ้ หน้าแบบนี้แหละ ฟินสุดๆ เป็นปลื้ม LYKN ที่ Impact Arena เมืองทองธานีคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
เป็น แฟนคลับก็เยอะมาก
ที่ผมได้มาชมคอนเสิร์ตของ LYKN ต้องบอกว่าโชว์นี้ทำออกมาได้ดีมากคือจริงๆเนี่ยอยากมาดู
แล้ว มาก
Feel Like Me นะครับ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสแต่ง แล้วก็อยากรู้ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยจะเหมือนในหัวแล้วหรือเปล่าโอ้โห
นะฮะ ซึ่ง
my god
โอ้โหมันเกินคาดจริงๆอะ
ทุกอย่างคือดีมาก คือมันอึ้ง
คือ
มันทึ่ง มันจึ้ง คือแบบว่ายืนอึ้งอยู่กลาง LYKYOU ยิ่งไปกว่านั้นได้ไปฟังเพลงซีทูที่เราแต่ง
แล้ว โอ้ยมาก
คือตกแล้วตกอีก ตกน้ำตกเรือตกตู้ ตกโต๊ะตกเตียง ตกโดนเฟลิตกค่ะ คือเอาจริงๆเขาทำโชว์มาได้ดีมากเลยปกติเนี่ยผมไปดูแต่
ฮะ
K-pop แล้วรอบนี้ได้มาดู
แล้วเนาะ
T-pop นี่คือเป็นป๊อปที่ตรงรุ่นตรงปก
ที
แล้วที่เซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นก็คือเพลงฉ่ำครับ
มาก
เพราะว่ามันฉ่ำแบบสมถาฉ่ำแบบกระหน่ำน้ำฉ่ำแบบระห่ำกระหน่ำใจ LYKYOU มากภูมิใจแทนแกงส้มมากๆเลยนะฮะ
มาก
เด็กๆโตมาได้อย่างดีจริงๆปลื้มแทน
เป็น
LYKYOU ทุกคนเลยนะฮะ ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะที่ผลักดันน้องๆมาได้ถึงขนาดขอบคุณค่าย
ขอบนี้
จี เอ็ม Grammy หรือ Riser นะครับที่สนับสนุนน้องและทำโชว์มาได้ดีมง T-Pop คงต้องลงขอบคุณดนตรีนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันสุดท้ายแล้วก็คือขอบขอบขอบตาดำมากเพราะว่าตอนนี้นอนไม่หลับ
ดี แล้วล่ะ ครับ ครับ
move on จากคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้
โอ้ยจะบ้า